อืมพรพามาเก็บมะดัน ลูกมะดันอยากกิน ตำมะดัน ตำส้ม เก็บผักบุ้งไปด้วย ตรงเนี้ยมีครบ แถวผักอะไรแม้ตำลงตำลึงมีทั้งนั้น ผักบุ้งก็อยู่ตรงนี้แหละ ใกล้ๆนี่แหละ หลังบ้านนี่แหละ มีทุกอย่าง ตอนนี้เริ่มหน้าแล้งแล้วเนาะ ผักบุ้งก็เริ่ม ไม่ค่อยสวยละ เนี่ยธรรมชาติ อย่างอ่าอย่างมะดันเนี่ย ยอดเขาก็เอาไปใส่กับข้าวได้นะ เอาไปต้ม เอาไปแกงได้ ไม่ใช่ว่ากินลูกได้อย่างเดียวเด้อ ลูกก็เยอะแยะไปหมดเลยดิ เห็นไหม เนี่ย อยู่ที่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหม เยอะเลย แต่ลูกไม่ใหญ่เนาะ ลูกใหญ่จะอยู่ที่สูงสูง ถ้าลูกเล็กๆนะอยู่ข้างล่างเยอะ แล้วพอไม่มีใครเก็บมันก็หลุดมันก็ร่วงของมันเองอะเยอะดูดิ เดี๋ยวจะเก็บเพิ่มอีกสักสี่ห้าลูก เพราะว่ากินคนเดียวเนาะ ไม่รู้จะเอาไปไหนมากมาย คนอื่นก็ไม่มีใครกิน ก็ไม่ชอบ เราแหละชอบหาอยู่หากินกับธรรมชาติ เหลือไปเก็บพริกอีกอย่างหนึ่งมะเขือเทศมีแล้ว เยอะอยู่นะ ใบมันก็เยอะว่าจะตัดแต่งสักครั้งนึงเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นมันมันรกเกินน่ะ มันคลุมมะละกอพอไม่ได้กินลูกแล้ว เพราะว่ามะดันมันยื่นกิ่งออกมาเรื่อยแหละ เห็นไหม อยู่ที่ต่ำๆทั้งนั้น โอ้ย มะม่วงออกดอกรุ่นใหม่อีกแล้วนู่นเห็นไหมอ่ะ ตายแล้วไม่ได้มองไว้กี่วัน เอาที่ติดลูกแล้วก็มีนู่น เห็นไหมอ่ะ เออ ข้างบนนั้นติดลูกแล้ว พอไม่ได้สังเกตมัวแต่เที่ยว ไม่ได้ดูเลย ดอกยังไม่เห็นเลย เพิ่งจะมาสังเกตนี่แหละ เออ ลูกก็เยอะอยู่นะนะ ไม่กี่วันแล้วไอ้รุ่นนั้นน่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว ถ้าตำส้มตำจะเอาไปดอง เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ในกล้องไม่แน่ใจเนาะว่าเห็นไหม แต่มองด้วยสายตาเนี่ยชัดมาก พอเห็นอยู่ เห็นอยู่ เออ เยอะอยู่นะ เห็นไหมที่ติดลูกแล้วก็เยอะ ที่กำลังออกดอกใหม่ก็เยอะ โอ้ยนั่นมีช่อนึงเก็บได้แล้วด้วย เฮ้ย เดี๋ยวมาตำส้มตำดีกว่า ใส่ทั้งมะดันใส่ทั้งมะม่วงมันไปเลยเออเดี๋ยวเก็บช่อนี้ ก็ไม่ได้มองด้านโน้นด้านโน้นเป็นหรือยังก็ไม่รู้ติดกระราชภัฏนู่นน่ะ เออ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 ไม่ได้สังเกตนี้ใหญ่แล้วนะเนี่ย กินได้แล้วโอ้ยมีตั้งหลายช่อนู่นน่ะอยู่ข้างๆนู่นน่ะ เออ ตายแล้วเรามัวแต่แว้นแว้นอยู่ข้างนอก ไม่ได้มองหลังบ้านเลยอะ เออมะม่วงหลายช่อที่เริ่มกินได้น่ะ เนาะ มาเด้อมาเก็บมะม่วงกันเด้อ มะม่วงเปรี้ยวๆ กำลังรุ่นนี้กำลังขบเพาะขบเพาะน่ากิน แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเล็กอยู่ที่เก็บได้ก็มีไม่กี่ช่อเนาะ แต่ก็พอได้กินแล้วแหละ พามาส่องมะม่วงจ้าไม่ได้สังเกตมัวแต่เที่ยว ว่าเอออยากกินส้มตำมาเก็บมะดันเอ้า เหลือบมองไปเห็นช่อมะม่วงเห็นดอกมันก่อนตอนแรก เพิ่งจะมาเห็นมะม่วง นึกว่ายังไม่ออกรุ่นใหม่ใช่อีก เนี่ยกำลังน่ากินเลยเปรี้ยวๆ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้พรอยากกิน ส้มตำไม่ใช่ส้มตำหรอกมะดัน มาเก็บมะดันไปทำตำส้ม อยากกินเปรี้ยวๆลูกใหญ่มันรู้สึกว่าที่ต่ำๆมันน้อยเนาะ มันจะอยู่ที่สูงๆอะขี้เกียจ ปีนไปเก็บ แต่ถ้าลูกเล็กๆเยอะมากเห็นไหม เต็มไปหมดเลยอะ อันนี้คือที่ที่แบบอ่ามัน เราสามารถเก็บได้ไงมันอยู่แบบถึงพื้นเลยเนี่ยเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยดู ดูดิ เยอะมากเลยอะ โอ้โห ใครอยากเปรี้ยวๆเชิญเด้อเชิญเด้อเยอะแยะมากมายก่ายกอง ถ้าต้องการลูกใหญ่ๆต้องเก็บข้างบน ถ้าลูกเล็กๆไม่มีปัญหาข้างล่างก็เยอะอยู่